ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมพี่พลเขาพาเราออกไปเที่ยวอีกแล้ว แล้วก็จะพาไปเจอกับสิ่งมีชีวิตน่ารักน่ารักด้วย ใครที่อยากรู้ว่าเป็นตัวอะไรยังไง ไปดูกันเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ฟาร์มสัตว์ของฉัน สวัสดีครับ วันนี้พี่พลจะพาน้องๆไปชมสัตว์น่ารักน่ารัก ไม่รู้ว่าน้องๆจะชอบชนิดไหนบ้างนะครับ แต่พี่พลชอบทุกชนิดเลยครับ ไปดูที่ Mini Zoo Chill Out Farm ในฮาราจูกุไทยแลนด์ครับ ไปดูเลย นี่ครับมาให้แครอทกระต่ายกันดีกว่า น่ารักมากเลยครับ เชื่องด้วย นี่เลยครับ ชุดผักเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเราจะเจอสัตว์น่ารักตัวไหนบ้างไปลุยกันเลยครับ สวัสดีมา นี่เลย กินผักบุ้งนะ แข็งแรงแข็งแรงนี่นะ อุ้ยกินกันเร็วมากเลยอ่ะ วันนี้น้องๆประทับใจสัตว์ตัวไหนบ้างครับ พี่พลประทับใจสัตว์ทุกตัวเลย แต่ติดที่ว่าบ้านพี่พลสิครับ เลี้ยงไม่ได้ทุกตัว ไม่เป็นไรครับน้องๆ เราจะนำสัตว์ที่เราประทับใจเนี่ยมาปั้น เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆของเรากัน จะเป็นยังไงไปปั้นฟาร์มสัตว์ที่เรารักกันเลยครับ ไปลุยเลย วันนี้พี่พลจะใช้เป็นดินเบาในการปั้นครับน้องๆ ถ้าน้องๆคนไหนไม่มีดินเบาแบบพี่พลเนี่ยใช้เป็นดินน้ำมันก่อนก็ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยตัวแรกที่พี่พลจะปั้นเนี่ยน่ารักมากเลยครับ มาเริ่มปั้นกระต่ายกันเลยดีกว่า เริ่มจากส่วนหัวกันเลย ดินเบาสีขาวครับน้องๆ ปั้นเป็นวงกลม ส่วนตัวของกระต่าย ต่อไปส่วนหูพี่พลจะปั้นให้ยาวๆ แบ่ง2ก้อนให้เท่ากันนะครับ เริ่มจากวงกลมแล้วค่อยๆนวด กดๆให้แบน นี่เห็นไหมเริ่มออกมาเป็นกระต่ายแล้ว แล้วก็ขาทั้งหมด4ข้างครับ ปั้นให้เป็นรูปทรงลีๆแบบนี้ แล้วก็กดลงไปเป็นแขนครับ แล้วก็อีกสองข้างเนี่ยพี่พลจะปั้นเป็นกลมๆ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมกัน ใช้สีชมพูนะครับ ตกแต่งนี่เป็นส่วนด้านในหูแบบนี้ แล้วก็ส่วนท้องครับ ปั้นเป็นวงกลมแล้วก็กด แล้วก็ปาก แล้วก็ตาครับ ใช้สีดำปั้นเป็นวงกลมลูกเล็กๆครับ นี่ครับกระต่ายเสร็จแล้วพี่พี่ดิงขอเพิ่มเพื่อนเข้าไปอีกสักหนึ่งตัวนั่นก็คือ แกะดีกว่าครับ นี่นะครับพี่พลจะปั้นแกะพี่พลเริ่มด้วยสีไข่ไก่ปั้นเป็นใบหน้าของแกะครับ จะเริ่มครับทำขนรอบๆตัวแกะ ใช้สีขาว ปั้นเป็นกลมๆเล็กๆหลายๆอันครับ มาติดให้รอบเลย ตกแต่งหน้าตาแกะครับ ใช้เป็นสีน้ำตาลครับ มาทำเป็นเขา ปั้นให้เป็นเส้นยาวๆนะครับ แล้วก็ม้วน ส่วนต่อมาเติมจมูกให้หน่อย แล้วก็ตาครับ ขอเพิ่มความน่ารักครับ เพิ่มแก้มสีชมพูเข้าไปสองข้าง กระต่ายของเราก็มีเพื่อนแล้ว นี่ครับ พอเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ย พี่พลก็เตรียมนี่มาเลย แมกเนตหรือว่าแม่เหล็กติดตู้เย็นนี่แหละครับ มาติดกับชิ้นงานของเรา แล้วก็รอให้กาวแห้งครับ นี่เลยครับ พี่พลพร้อมเล่านิทานแล้ว เตรียมฉากไว้เรียบร้อย พี่พลนะครับวาดในวงกลม แล้วก็นำมาติดกับฝาคุกกี้แบบนี้เลย มีรถบรรทุกคันหนึ่งครับ ขับเข้ามายังทุ่งหญ้าที่ว่างเปล่าพร้อมกับสัตว์เต็มรถ อ้าว แต่สัตว์ไปไหนหมด กระต่ายน้อยตามรถมา แล้วก็มีแกะตามมาอีกตัวหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีเพื่อนเต่า แล้วก็เพื่อนหมูมาด้วย นี่ ทั้งหมดตามรถคันนี้มา พอทุกตัวเนี่ยอยู่อาศัยร่วมกัน ก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้สถานที่แห่งนี้สวยงามมากยิ่งขึ้น เท่านี้น้องๆก็ได้ตัวการ์ตูนไว้เล่านิทานสนุกๆแล้วครับ หรือว่า เราจะนำมาตั้งโชว์ก็สามารถทำได้ครับ ถ้าน้องๆคนไหนปั้นจนเก่งแล้ว พี่พลมีไอเดียการปั้นและนำไปติดลงบนของใช้ จะเป็นยังไงนั้น ไปดูครับในช่วงสอนศิลป์ Inspire
ช่วงสอนศิลป์ Inspire
นี่ครับ แค่น้องๆฝึกปั้นและนำมาติดบนของใช้ เท่านี้น้องๆก็จะได้ของใช้ที่ดูน่าใช้แล้วก็ใครเห็นก็ต้องบอกว้าวใช่ไหมครับ นี่ครับวิธีทำก็ไม่ยากเลย พี่พลใช้ดินเบานะครับ ปั้นเป็น character ต่างๆ ที่พี่พลชอบนี่ แล้วก็ด้านบนเนี่ยพี่พลปั้นเป็นดอกไม้ใบไม้ แล้วก็นำมาจัดวางบนกระจกให้สวยงามครับ เท่านี้ครับกระจกอันเก่าก็กลายเป็นกระจกอันใหม่น่าใช้ขึ้นเยอะเลยครับ หรือทำเสร็จแล้วเนี่ยนำไปหารายได้พิเศษก็สามารถทำได้ครับทำเสร็จแล้วอย่าลืมครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะชิ้นไหน อย่าลืมส่งมาให้พี่พลกับพี่โจดูด้วยนะครับ รอดูผลงานของน้องๆทุกคนอยู่ครับ ครั้งหน้า เราจะพาไปสนุกกับศิลปะที่ไหนอีก ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
น้องๆที่ส่งชิ้นงานมาในช่วงสอนศิลป์ Inbox แบบนี้นะครับถึงคิวของใครเป็นของน้องสสินกับน้องสอนขอส่งผลงานหยดสีที่ดูจากรายการสอนศิลป์แล้วมาทดลองทำเองบ้างครับเด็กๆชอบดูรายการสอนศิลป์มากเลยครับดูแล้วมาทำตามอย่างในภาพผลงานของน้องศิลป์ บอกว่าเขาหยดสีเป็นปีกผีเสื้อ ที่มีสีดำเพราะเขาเคยเห็นว่าที่ปีกผีเสื้อก็มีสีดำด้วยเช่นกันแล้วก็ผลงานของน้องสอนเป็น หยดสีเป็นเหมือนสายรุ้งสีสันสดใสครับน้องๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยที่จะใช้สีขาวกับสีดำเท่าไหร่แต่พอเราไปเห็นมาเยอะๆเนี่ยอย่างที่น้องศิลป์บอกไว้ว่าในปีกผีเสื้อน้องศิลป์เห็นสีดำด้วย พอใส่สีดำเข้าไปแล้วก็มันทำให้สีอื่นๆเด่นขึ้นมามันจะมีข้อดี จุดเด่นของสีสันต่างๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ทาง ตัวน้องสอนเองหยดเป็นหลายๆสีนี่ก็เป็นแบบเรนโบว์เลย มันจะมาอยู่ตามประสบการณ์ครับแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยน้องสอนก็จะเก่งตามพี่ศิลป์ไปแล้วกัน ขอบคุณด้วยชิ้นงานน่ารักมากเลยครับผมใครที่อยากจะส่งมาแบบนี้นะครับส่งมาได้เลยช่องทางการติดต่อเราเหมือนเดิมครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th หมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์วันนี้พี่โจลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน